การทดลองทั้งหมดในรีวิวนี้ได้รับการออกแบบอย่างพิถีพิถันโดยทีมงานคุณภาพของ Casecrazy แต่ผลการทดลองในรีวิวนี้ถือเป็นความเห็นส่วนตัวของทีมงาน Casecrazy และไม่สามารถนำไปอ้างอิงทางวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์สังคมศาสตร์หรือดาราศาสตร์ใดๆยกเว้นเพื่อความบันเทิงภายในที่พักอาศัยเท่านั้น
สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งกับ Casecrazy Review รีวิวแบบ Crazy ที่คุณไม่ต้องรู้ก็ได้ เพื่อนๆที่เป็นสายขีดขีดเขียนเขียนบน iPad ไม่ว่าจะวาดรูป ทำงานออกแบบ จดเลคเชอร์ หรือใช้ iPad สร้างคอนเทนต์ออนไลน์ห้ามพลาดนะครับ วันนี้ผม Panda Nerd จะมารีวิวจุดเด่น ห้า ข้อ พร้อมกับทดสอบให้ดูกันว่าฟิล์มกระดาษรุ่นที่ได้รับความนิยมสุดๆ อย่าง LAB.C ANTI-BACTERIA Sketch Film มันจะดีจะเจ๋งจะได้ feel เหมือนเขียนกระดาษจริงๆหรือเปล่า ไปดูกันเลยครับสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่รู้จักจะเล่าให้ฟังก่อนว่า LAB.C เป็นแบรนด์ที่ฮอตมากในเกาหลีเลยนะครับ เพราะเป็นแบรนด์ที่มีความพิถีพิถันในการออกแบบใส่ใจรายละเอียดและผ่านการทดลองในห้องแลบเพื่อให้ได้ผลิตภัณฑ์ที่สมบูรณ์มีคุณภาพเหมาะสมกับผู้ใช้มากที่สุด ผลที่ได้คือสินค้าของ LAB.C จะเนียบ หน้าตาดี ดูเพลิน ดูได้ทั้งวันก็ไม่เบื่อ มาครับ มาดูฟิล์มกัน จุดเด่นข้อแรกก็คือเจ้า LAB.C ANTI-BACTERIA Sketch Film ตัวนี้ ผลิตจากวัสดุเกรดพรีเมียม เรียกได้ว่าเป็นฟิล์มคุณภาพจากประเทศเกาหลีเลยก็ว่าได้ครับ ตัวเนื้อฟิล์มจะแข็งแรงสามารถป้องกันรอยขีดข่วนได้ในระดับ สาม เอช เพื่อนๆอาจจะงงว่า สาม เอช คืออะไร ตัว H เป็นตัวย่อของคำว่า hardness หรือความแข็ง อย่าง LAB.C Sketch Film ตัวนี้สามารถกันรอยขีดข่วนทั่วไปได้ แต่ไม่สามารถกันรอยขีดข่วนจากเหรียญของมีคม เข็มหรือเหล็กแหลมได้ครับ จุดเด่นข้อที่ สอง คือ LAB.C ANTI-BACTERIA Sketch Film มีการเคลือบที่ผ่านการรับรองจาก Korea Standard Test Researcher ว่าสามารถยับยั้งการเกิดแบคทีเรียได้ถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ จุดเด่นข้อที่ สาม ของ Sketch Film ตัวนี้คือความรู้สึกในการเขียนที่เหมือนเขียนบนกระดาษจริงๆ อย่างพวกฟิล์มใสหรือฟิล์มกระจกเวลาเขียนจะลื่นๆใช่ไหมครับ แต่ฟิล์มกระดาษเนี่ยเวลาเขียนมันจะมีความหนืดนิดๆไม่ลื่นเท่ากระจกคล้ายกับการเขียนบนกระดาษซึ่งวันนี้เราจะมาทดสอบให้เพื่อนๆดูกัน ว่าการเขียนบนฟิล์มกระจกและฟิล์มกระดาษนั้นมีความแตกต่างกันยังไง เขียนบนฟิล์มแบบไหนดีกว่ากัน ด้วยการแข่งจับเวลาคัดลายมือตามรอยประมาเริ่มกันเลยครับ จากการทดสอบจะเห็นได้ว่าเขียนเสร็จในเวลาใกล้เคียงกัน แต่ลักษณะการเขียนบนฟิล์มกระจกจะลื่น เขียนยากกว่า เมื่อเทียบกับฟิล์มกระดาษที่เขียนสวย ควบคุมเส้นเวลาเขียนได้ง่ายกว่า ทำให้เขียนตัวหนังสือได้แม่นยำ ตรงตามรอยประมากกว่าครับ เหมาะกับคนที่ยังไม่คุ้นกับการเขียนบนจอลื่นๆของ iPad LAB.C ANTI-BACTERIA Sketch Film ตัวนี้จะช่วยเปลี่ยนจอ iPad ลื่นๆให้เขียนง่ายขึ้น จดเลคเชอร์ได้ไว ไม่มีสะดุดแน่นอน และสำหรับเพื่อนๆที่เคยวาดรูปบน iPad เนี่ยจะรู้สึกได้ว่าวาดยากกว่าวาดบนกระดาษใช่ไหมครับ แต่ฟิล์มกระดาษ LAB.C ตัวนี้จะช่วยให้การวาดรูปบน iPad ง่ายขึ้นครับทำให้เราสามารถควบคุมลายเส้น น้ำหนักแรงกดได้ ลากเส้นได้ smooth มาก เวลาลากเส้นยาวๆ เส้นไม่ขาด feeling ดี รู้สึกเหมือนวาดบนกระดาษจริงๆ เหมาะกับคนที่ชอบวาดรูปมากๆครับ โดยเฉพาะเสียงเวลาลากเส้นเนี่ยแพนด้าชอบมาก ใครที่ชอบเสียงลากดินสอตอนวาดนี่รับรองฟินแน่นอน จุดเด่นข้อที่ สี่ น่าจะเป็นเรื่องที่เพื่อนๆหลายคนเป็นห่วงเกี่ยวกับการใช้ฟิล์มกระดาษนั่นก็คือเรื่องการสึกของหัว Apple Pencil ไม่ต้องกังวลนะครับ เพราะผิวสัมผัสของ LAB.C ANTI-BACTERIA Sketch Film ตัวนี้จะให้ความสากที่พอดี ไม่หยาบมากเกินไปเหมือนฟิล์มกระดาษบางแบรนด์ในตลาด ดังนั้นไม่ว่าเราจะขีดเขียนเยอะมากแค่ไหน หัว Apple Pencil ก็ไม่สึกง่ายๆอย่างแน่นอนครับ จุดเด่นอีกอย่างของ Sketch Film ตัวนี้ที่ไม่ค่อยเห็นจากฟิล์มแบรนด์อื่นๆ คือความสามารถในการลดแสงสะท้อนของหน้าจอ ซึ่งทำได้ดีมาก เวลาใช้งานนานๆแล้วตาไม่ล้า ภาพที่ออกมาดูนุ่มนวลสบายตา แถมไม่เป็นรอยนิ้วมือด้วยครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับจุดเด่น ห้า ข้อ คงทำให้เพื่อนๆรู้จักฟิล์มกระดาษ Lab.C กันมากขึ้นนะครับ ใครที่ใช้งาน iPad และ Apple Pencil เป็นหลัก และกำลังมองหาฟิล์มดีๆอยู่ ขอแนะนำ Lab.C ANTI-BACTERIA Sketch Film ตัวนี้เลยครับ รับรองว่าฟิน เหมือนเขียนบนกระดาษจริงๆ แถมยังช่วยยับยั้งแบคทีเรีย เหมาะกับยุคโควิดแบบนี้มากๆ หากใครสนใจสามารถสั่งซื้อได้ตามลิงก์ด้านล่างนี้เลยครับ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือน ติดตาม Casecrazy Review จะได้ไม่พลาดรีวิวเด็ดๆที่คุณไม่จำเป็นต้องรู้ก็ได้ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ